ามาทำข้าวผัดกันโคเร่โคเร่โคเร่ตายแล้วก้อยนี่ข้าวของเราก็ปุ๊บเรียบร้อยแล้วเครื่องผสมอยู่ในนี้มาแล้วนะคะไปเลย

เยอะข้ากอ้าวผัดข้าวผัดไข่นะคะไปเติมเตียวเยอะ ออแอ้วจ้าอมอไปร่อยมากมากค่ะคุณ เปิดนี้นะคะไม่ายากค่ะเกลียวกระเทียมแล้วก็เอามาใส่ชามเอาไว้นะคะแล้วก็เอาไข่ตีลงไปในน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็คนไข่ตีไข่เห็นส้ญลหกคูนสับวกอะไรก็ว่ากปะะคะ่ะไข่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนออกมาเป็นแบบนี้เลยจ้าอร่อยสดๆ ยายจานมายายมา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 ใครจะเอาตามสั่งมาเลยหนึ่งจานมาเลยจา้าทำมาตามจานเลยพอแล้วนี่แล้ว มามามาข้า,างสอง<า>อ่ายิดจานนี่ค่ะน่ารับประทานมากสูตรนี้ง่ายง่ายก็ไหวไ,ได้โอเคได้สามจ,จานจ้ะทุกคนจบคลิปแค่นี้จ้ะสวัสดีจ้า